สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เบิ้ลชวนคุยมาอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เบิ้ลจะชวนเพื่อนๆมาลองทำงบการเงินส่วนบุคคลกันค่ะ เวลาที่เราจะวางแผนเพิ่มสภาพคล่องนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำก่อนเลยนะคะ ก็คือ วางงบการเงินส่วนบุคคลล่วงหน้า อย่างน้อยสัก หก เดือนนะคะ แต่ถ้าใครสามารถทำได้ สิบสอง เดือนจะดีมากเลยค่ะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูข้อเอ่อความหมายของงบการเงินส่วนบุคคลนะคะ งบการเงินส่วนบุคคลกับบัญชีครัวเรือนจะมีความแตกต่างแล้วก็มีความคล้ายกันนะคะ งบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ใช้เพื่อการวางแผน ส่วนบัญชีครัวเรือนจะเป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งข้อมูลจากบัญชีครัวเรือนสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลเชิงสถิติได้ค่ะ ในงบการเงินส่วนบุคคลนะคะ จะมีด้วยกัน สี่ หัวข้อ อย่างแรกเลยก็คือรายรับค่ะ อย่างเช่นเงินเดือนหรือว่ารายได้เสริมนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆไม่ไม่ทราบตัวเลขที่แน่นอนนะคะ สามารถใส่ตัวเลขขั้นต่ำไว้ได้ค่ะ หัวข้อที่สองก็คือเงินออมค่ะ เราจะต้องออมก่อน ก่อนที่จะนำเงินที่เหลือไปใช้นะคะ โดยอัตราการออมจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการออมของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพคล่องของเพื่อนๆด้วย เงินออมก็อย่างเช่นเงินฝากค่ะ กองทุน ประกันบำนาญ หรือว่าประกันสะสมทรัพย์ค่ะ หัวข้อที่สาม จะเป็นรายจ่ายคงที่ค่ะ รายจ่ายคงที่นี้ให้ลงตามยอดจริงนะคะ รายจ่ายคงที่จะเป็นยอดที่เราจะต้องจ่ายในทุกๆเดือน อย่างเช่นค่าเช่าบ้าน ค่างวดรถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเทอมลูก ค่าประกันรถ ประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตค่ะ จะเห็นว่ารายจ่ายคงที่นะคะ เป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายเท่าๆกัน ไม่สามารถขอลดลงได้เลย คงไม่มีใครขอลดค่าเช่าบ้านได้ใช่ไหมคะ ค่างวดรถก็คงจะลดไม่ได้ด้วย บาง ค่าใช้จ่ายบางอย่างก็จะเป็นการชำระในทุกๆเดือน อย่างเช่นค่าเช่าบ้าน ค่างวดรถต้องชำระทุกเดือนนะคะ ส่วนบางหัวข้อ เอ่อ บางค่าใช้จ่ายก็จะเป็นการชำระแบบรายงวด อย่างเช่นค่าเทอมลูกก็ชำระปีหนึ่งอาจจะ สองถึงสาม ครั้ง ประกันรถประกันสุขภาพก็อาจจะเป็นปีละครั้งค่ะ อันสุดท้ายจะเป็นรายจ่ายแปรผันค่ะ ตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราสามารถจะยืดหยุ่นได้ค่ะ อย่างเช่นค่าอาหาร ค่าเดินทาง หรือว่าของใช้ หรือว่าบางคนอาจจะมีการไว้สำหรับการ สันทนาการ งานรื่นเริงต่างๆ หรือว่าภาษีสังคมค่ะ หัวข้อตรงนี้นะคะ รายจ่ายแปรผันเนี่ยให้ลงยอดประมาณการ หรือว่าใช้สถิติที่เราเก็บไว้ก็ได้ค่ะ ทีนี้พอเราได้งบการเงินส่วนบุคคลที่เราลงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อแล้วนะคะ สุดท้ายเลยที่เราจะจะต้องคำนวณนะคะ ก็คือเงินคงเหลือ เพื่อที่จะดูว่าเงินคงเหลือในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ เงินคงเหลือก็จะได้มาจากรายรับ ลบด้วยเงินออม ลบรายจ่ายคงที่ แล้วก็ลบรายจ่ายแปรผันค่ะ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าเงินคงเหลือสุดท้ายของเราเป็นบวก อันนี้สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอะวางแผนได้ดีแล้ว สภาพคล่องเราเป็นบวก เรายังยังเหลือเงินในแต่ละเดือน สามารถที่จะไปจัดสรรอาจจะออมเพิ่ม หรือว่าซื้อทรัพย์สินที่เราอยากได้ ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าเงินคงเหลือเป็นลบ แต่ว่าเป็นลบในแค่บางเดือนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ามันจะบ่งบอกว่าเราอ่ะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่จำเป็นต้องจ่ายในอนาคต อย่างเช่นในเดือนที่เราต้องจ่ายค่าเทอมลูก หรือว่าในเดือนที่เราต้องจ่ายค่าประกันอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเงินคงเหลือเป็นลบได้นะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะวางแผนเพื่อสำรองเงินให้ cover กับค่าใช้จ่ายนั้นได้ค่ะ แต่ถ้าเงินคงเหลือเป็นลบแล้วก็เป็นลบทุกเดือนเลย อันนี้ซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่าจะบ่งบอกว่ามีค่าใช้จ่ายคงที่มากเกินไป ค่าใช้จ่ายคงที่ที่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอกันนะคะ ก็จะเป็นยอดหนี้นั่นเองค่ะ มันจะทำให้สภาพคล่องเนี่ยติดลบในทุกเดือน วิธีการจัดการนะคะ ก็ให้จัดการแก้หนี้ อย่างเช่นการไปเจรจากับเจ้าหนี้ หรือว่ารวมหนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ต้องไม่สร้างหนี้เพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสามารถหารายได้เพิ่มได้จะดีมาก ก็ควรจะหารายได้เพิ่มเพื่อที่จะปรับสภาพคล่องให้เป็นบวกค่ะ สำหรับหัวข้อการจัดการหนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมจากช่องของโค้ชหนุ่ม Money Coach ได้ค่ะ โค้ชหนุ่มให้รายละเอียดแล้วก็สอนให้ความรู้ไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะ เบิ้ลยกเป็นตุ๊กตา จะทำงบการเงินของพี่ตูนค่ะ พี่ตูนนะคะ มีรายรับอย่างเดียวค่ะ มีรายรับทางเดียวเป็นเงินเดือน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ค่ะ สีน้ำเงินจะเป็นเงินออมค่ะ สีส้มจะเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ สีเขียวจะเป็นค่าใช้จ่ายแปรผัน เรามาดูกันค่ะว่าค่าใช้จ่ายของพี่ตูนเป็นยังไง พี่ตูนใส่ค่าใช้จ่ายลงไปแบบนี้ค่ะ เงินเดือนเดือนละ สามหมื่นสองพัน บาท มีออมสำรองฉุกเฉินที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็มีออมแบบซื้อกองทุนรวมด้วย หนึ่งพัน บาท พี่ตูนมีทำประกันสะสมสะสม เอ่อ ประกันสะสมทรัพย์ไปด้วยค่ะ จ่ายตอนเดือนมิถุนา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จ่ายก้อนเดียวค่ะ มีค่าเช่าบ้านค่ะ ห้าพัน มีค่างวดมอเตอร์ไซค์เดือนละ สองพัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต สองพันห้าร้อย ส่วนค่าใช้จ่ายแปรผันนะคะ ก็จะมีค่าอาหาร แปดพัน บาท ค่าน้ำมันรถ สามพัน บาท ค่าของใช้ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายของพี่ตูนเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิมในทุกๆเดือน ก็ลงรายละเอียดให้ครบทุกเดือนค่ะ อันนี้ในที่นี้ทำหกเดือนนะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ลงตัวเลขในแต่ละเดือนแล้วนะคะ ให้รวมค่าใช้จ่ายในแต่ละหมวด จะทำให้เราคำนวณต่อได้ง่ายขึ้นค่ะ เราก็รวมค่าใช้จ่ายจะได้เป็นตัวเลขสีดำค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ายอดเงินออมของพี่ตูนนะคะ ในเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาเนี่ยจะอยู่ที่ยอดรวม สองพันหกร้อย บาท แต่เดือนมิถุนามีประกันสะสมทรัพย์อยู่ด้วย ยอดรวมของเดือนมิถุนายนนะคะ เงินออมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ส่วนค่าใช้จ่ายคงที่ค่ะ ก็จะอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน บาท ทั้งหกเดือน ค่าใช้จ่ายแปรผันก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทั้งหกเดือนเหมือนกันค่ะ เงินเดือนมีทางเดียวค่ะ คือ สามพัน สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ หลังจากได้รายละเอียดตรงนี้แล้วนะคะ เราจะหายอดเงินคงเหลือตรงบรรทัด ตรงบรรทัดสุดท้ายค่ะ ว่าเงินคงเหลือในแต่ละเดือนของพี่ตูนเป็นยังไงนะคะ เงินคงเหลือมาจากเงินเดือนลบด้วยเงินออม ลบค่าใช้จ่ายคงที่ แล้วก็ลบด้วยรายจ่ายแปรผันค่ะ จะได้ตัวเลขแบบนี้ ที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ เงิน เอ่อ เงินคงเหลือ ในเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาเหลือเงินอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาททุกเดือนเลย แต่เดือนมิถุนาติดลบอยู่ สี่พัน ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามีค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนใหญ่ของประกันสะสมทรัพย์อยู่ในเดือนนี้ ทำให้เดือนมิถุนาเนี่ยติดลบ แต่ว่าสบายใจได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่ตูนมีเงินเหลืออยู่ในทุกๆเดือน ก็สามารถที่จะกันเงินสำรองไว้เพื่อที่จะมาจ่ายประกันสะสมทรัพย์ ทำให้เดือนมิถุนาเนี่ยไม่ติดลบได้ค่ะ แต่ว่าคู่แฝดของพี่ตูนค่ะ ชื่อพี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตาก็ทำบัญชี เอ่อ งบการเงินเหมือนกันค่ะ เราไปดูกันว่างบการเงินของพี่ตุ๊กตาเป็นยังไง งบการเงินของพี่ตุ๊กตานะคะ ต่างกับพี่ตูนอยู่แค่อย่างเดียวค่ะ คือค่างวดรถ ตรงที่วงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ พี่ตุ๊กตามีรถยนต์ ก็เลยต้องจ่ายค่างวดรถยนต์ค่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายของพี่ตุ๊กตาเนี่ย อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย มีแค่ค่างวดรถยนต์ที่พี่ตุ๊กตาต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พี่ตุ๊กตาก็ใส่รายละเอียดไปค่ะ ในทุกๆเดือน ก็จะได้ยอดเป็นแบบนี้นะคะ พอใส่รายละเอียดในทุกๆเดือนแล้ว ก็มาหายอดเงินคงเหลือค่ะ โดยเอารายรับลบด้วยเงินออม ลบค่าใช้จ่ายคงที่ แล้วก็ลบค่าใช้จ่ายแปรผัน จะได้เป็นตัวเลขคงเหลือในแต่ละเดือน เป็นบรรทัดสุดท้ายแบบนี้นะคะ โอ้ นี่หน้านี้ต่างหาก บรรทัดสุดท้ายค่ะ เงินคงเหลือของพี่ตุ๊กตานะคะ เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาเนี่ยติดลบ สองพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนเดือนมิถุนาติดลบ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ตรงนี้ จะเป็นการบ่งบอกได้เลยค่ะว่าพี่ตุ๊กตามีค่าใช้จ่ายคงที่เยอะมากเกินไป เยอะมากกว่าสภาพคล่องของตัวเองก็เลยทำให้ เอ่อ เป็นยอดเป็นติดลบทุกเดือน ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราเห็น สมมติว่าพี่ตุ๊กตาเห็นยอดตรงนี้แล้ว เราต้องการที่จะแก้ทำให้สภาพหนี้ เอ่อ ขอโทษ ทำให้เงินคงเหลือเป็นบวก วิธีการก็สามารถไปเจรจากับไฟแนนซ์ที่เราทำ เอ่อ ที่เราซื้อรถนั่นแหละค่ะ สามารถเจรจากับเขาขอ เอ่อ ลด ค่างวดลงโดยการขยาย จำนวนงวด อย่างเช่นเคยตอนทำสัญญาลงไว้ว่าจะจ่าย หกสิบ งวด ก็สามารถที่จะเจรจาขอยืดเป็น เจ็ดสิบสอง งวด เพื่อที่ค่า ค่างวดเนี่ยจะลดลง อันนี้ลองไปเจรจาดูได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่ตุ๊กตายังไม่ได้ซื้อ สมมุติว่างบการเงินนี้เป็นเพียงการวางแผน พี่ตุ๊กตาก็อาจจะเปลี่ยน เอ่อ ตรงค่างวดรถยนต์นะคะ ให้ลดลงได้ โดยวิธีแรกอาจจะลดสเปคลง อาจจะเลือกรถที่ขนาด ขนาดเล็กลง ทำให้ราคา ไม่แพงมากนัก หรือว่าอาจจะเพิ่มเงินดาวก็ได้ค่ะ เพิ่มเงินดาวก็จะทำให้ค่างวดเนี่ยลดลงได้ หรือว่า เอ่อ ทำสัญญา ค่าจ่ายค่างวดอะค่ะ ยาวไปเลย เป็น เจ็ดสิบสอง เดือน เป็น เอ่อ เพื่อทำให้ค่างวดรถเนี่ยลดลงได้ ในส่วนของ เอ่อ วิธีการวางแผนในการซื้อรถนะคะ เบิ้ลได้เคยทำคลิปวิดีโอไว้ในช่อง YouTube นะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อยากจะชวนมาจริงๆค่ะ อยากจะชวนให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำงบการเงินของตัวเองค่ะ ทำสัก หก เดือน สตาร์ทอาจจะที่ หก เดือนก่อน หรือว่าถ้าใครสามารถทำ สิบสอง เดือนได้ก็ดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำงบการเงินวางแผนสำหรับปีหน้าได้นะคะ สำหรับคลิปต่อๆไปเบิ้ลก็จะพยายามหาความรู้ดีๆแบบนี้มาแนะนำเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำ มีคำคอมเมนต์ใดๆ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถส่งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการติดตาม บ๊ายบายจ้า